ที่ไม่ได้เข้าพักที่บ้านนะครับก็ เตรียมของใส่ของมาเตรียมมานี้เลยนะครับก็
ไปอย่างนั้นเลยครับ
เตรียมไปนิดนึง
วันนั้นเอาเอาใส่แดงไปขายครับก็เอา
ในช่วงเย็นวันนี้ก็จะเสนอเสียงเพลงครับพ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกันไปเรื่อยๆจนกว่าที่จะถึงเวลาที่จะขอกราบลากับพ่อแม่พี่น้องกลับที่พัก
เอ่อของเป่าซือ ของเป่าซือเขาขายขายดีดีครับใส่สีแดง
อยู่ยังสะดวกมากๆก็ประมาณสิบนาฬิกาเศษประมาณนี้นะครับก็
ครับอย่างดีครับ
จะขอกราบลากับพ่อแม่พี่น้องกลับในช่วงนั้นนะครับ
ฮอลแลนด์หวานกรอบครับ สิบบาทครับ ครับ
ในช่วงต่อจากนี้ไปก็จะเสนอเสียงเพลงครับพ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกันไปเรื่อยๆจนกว่าที่จะถึงเวลาที่
แกะเองก็บ้านครับ เริ่มราคาแล้วมะขาม อันนี้มันเป็นเขาเรียกมะขามฟักใหญ่
จะขอกราบลากับพ่อแม่พี่น้องกลับตามเวลาที่เคยกล่าวกันไว้นะครับ
ไม่หวานครับ จี๊ดเลยนะ <laughs> ชิมฟรีครับ <laughs> ชิมได้ <laughs> ชิมฟรีครับอันนี้ไม่หวงดอก <laughs>
ใส่ไม่เข้ากัน
ไข่เจียวครับเลือกเอาเลยชอบถุงไหนเลือกเอาเลยครับตามอย่าง
มะนาวบาท
ใส่เอาแบบพอประมาณครับ
เอาไปจ้าคุณแม่
มะนาวก็ไปเก็บกันเอาเองในสวนเลย
ก็นี่
ไปช่วยกัน
เขาเรียกดอกผักหวานนะคะคุณแม่
เอาไหมบอกว่าหวานเนี่ยหากินยากกว่าจะได้
ไว้ผัดน้ำมันได้
สักถุงนึงไปพัดน้ำมัน
สี่สิบบาท
สี่สิบ
สี่สิบบาท
ขายอย่างถูก
ก็อาศัยนอนสักคืนโอ้พรุ่งนี้ตื่นพี่ก็จะลางเจ้าไป
ขายเขาขาย ไปอย่างดีนะ
มีคนมองไม่
ขอให้ขายดีเฮงๆปังๆเด้
พักหินมา
อถ้าขายได้ไม่หูยาจะ
ไว้ทอดทิ้งเสียทาง
ถ้าขายไม่ดีหูจะยาอีกนะ <laughs> ใช่จ้า
อาศัย โอเป็นใจ สา ริกา
ขอบคุณครับอ้าวเขาเปิดเพลงกันแล้วนะครับมาลืมบึ้มบั้มแล้วนะครับเสียงเพลงมาลืมบึ้มบั้มแล้วนะครับ
ที่สุขหัวนอน
เดี๋ยวเขาปิดไมค์ก่อน
ขอเพียงพักผ่อน
Thank you คุณลักกี้ Love love my friend คุณลักกี้
น้องน้องน้องตาตกเขายังห้อยจะบอก น้องไอ้นาย
รับอะไรดีครับ
ตาหนูตก
สดใหม่เลย
พักผ่อนไป ก่อนเถิดสา
Thank you ครับ